วิธีเปิดประตูหับเงินทองเลโโกดีในซาต์จินบูฮันทุกคนเชื่อบ่ว่าการที่เงินทองหรือว่าความโชคดีนั้นเข้ามาคนคนหนึง่งนั้นหมายกว่าว่าคนคนนั้นนั้นเฮตุในสิ่งที่มันทึกต้องเหตุในสิ่งที่เปิดหับเอามันหลายๆคนเนาะอาจจะเคยตั้งคําถามกับตัวเองเนาะว่าเป็นยังเขาคือบอโชคดีเนาะหรือว่าเงินทองคือบอ่เข้ามาหาเฮาคือกับคนอื่น ในซาจินบฮานเนอร์เรือเอินว่าโฮลาซาเนนได้มีการกล่าวถึงวิธีการดิเชให้ตัวเองนั้นโชคดีเนารหรือว่าเหตุให้เงินทองนั้นไล่เข้ามาฮะซึ่งจะมีวิธีการแบบใดนั้นเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันซึ่งประตูเนาะทีจะเปิดหับเอาเงินทองและความโชคดีนั้นมีอยู่้วยกัน5บานเนาะซึ่งข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งเนาะทีได้ศึกษาและลองเอามานํไใช้ในชีวิตในธุรกิจ มีหลาย่ายางที่มันเสื่อมต่อกันแหละเห็นให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเป็นยังในตำราหรือว่าในศาสตร์จีนคงเมื่อก่อนนั้นจึงสาม,มารถไหลเหลียงหรือว่าเบาทึ่งวิธีการต่างๆที่มันตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคนคนหนึ่งเบราะว่าจะเป็นเรื่องของเป่าไม้เบราะว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคู่ของหลาล่าย่าง และอยู่ไหนนั้นก็คือเรื่องของเงินทองและความสุขดีกัเส่นเดียวกันเนาะเขาลองไปเบื้องน้นกันว่าเศรษฐีเนาะที่เกิดอยู่ในโลกนี้ในดินแดนที่แตกต่างกันในประเทศที่ต่างกันในภูมิท่านที่ต่างกันแต่กลับมีคุณสมบัติคล้ายๆกันมีประตูห้าบานที่ข้าพเจ้ากำลังจะเล่าต่อไปนี้คล้ายๆกันซึ่งนี่มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญเนาะหรือว่าเรื่องที่เมื่อทุกคน ฝึกตัวเองถึงจุดหนึ่งแล้วจะสามารถเปิดประตูตแต่ละบานเพื่อให้ตัวเองเงินพบกับความโชคดีและเงินทองในหูแบบของตัวเองได้ดอกข้าพเจ้าเสื้ว่าเงินทองเหรือความโุคดีนั้นมันมีหล่อท่าเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะฝึกตัวเองเพื่อที่จะมีความสามารถหรือว่ามีปัญญาที่จะหับมันเข้ามาได้หรืออกต่าฉัน้องไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าประตูห้าบานที่เจให้เขานั้นเปิดหับเอาเงินทองและความสุคดีเข้ามา มีอย่างเดประตูบานที่หนึ่งความปัฒนาและความสามารถหรือเขาเอิญว่าผ่อนสวรรค์ของตัวเองถ้าเขาคิดย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าตั้งแต่เขาอย่างน้อยเขาอาจจะมีการแสดงออกถึงความปัฒนาหรือว่าความสามารถของเขาว่าเขามีความปัฒนาหรือว่าความยากเป็นอีกอย่างจากอย่างหนึ่ง ตแต่ว่าเขาอาจจะทึกมันเก็บกดเนาะทับทมด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยํำซ้อนด้วยสังคมฉะนั้นคำท่ามแรกที่เขาจะเปิดประตูตัวนี้ใดตรงเหตุแบบไดนั้นเขาต้องกลับมาท่ามตัวเองว่าควมสามารถหรือว่าขวมปัถนาลึกๆอยู่ไหนตัวของเขาแท้ๆนั้นแม่นยังในประตูบานที่หนึ่งนี้เป็นภาษาอังกฤษเข้าเจ้าเอินว่า personal value การเห็นค <NYU> <West> ุณคาของตัวเองหรือเอื <ux> ่นว่าการเข้าใจผรสวรรค์ของตัวเองเมื่อเขาเห็นคุณคาของตัวเองเขาจะหู้ว่าเขาจะเอาตัวเองไปเปลี่ยนเป็นเงินใดแบบใดหรือเขาเอืนว่าเขาจะเอาความสามารถของเขาไปเปลี่ยนเป็นเงินใดแบบใดต่อในขั้นตอนที่หนึ่งนี้เนาะการที่เขาจะค้นห้าความปรารถนาหรือว่าผรนสวรรค์ของตัวเองใดนั้นให้เขาเห็นแบบนี้เนาะอันที่หนึ่งเนาะให้เขาลองตั้งคำถามมืองว่า ในช่วงที่ผ่านมาในชีวิตของเฮานี้มีสิ่งได้บอเดเ่ยวสามารถเหตได้ดีกว่าคนอื่นโดยที่คนอื่นนั้นออกปากหยกยองเขาว่าเจ้าเหดมันไดแบบใดเจ้าเหดมันไดยังไงได้เจ้าเหดมันไดโดยเป็นธรรมชาติโดยที่คนอื่นนั้นต้องใช้ความพยาญญามต้องใช้เหื่อแห่งต้องได้คิดต้องได้ใช้ความพยายามอย่างไรเพื่อที่จะเหตมันแต่เจ้ากลับเหดมันได้ยังไงได้นั้นคือ ความสามารถที่มันทึกเสียงปาไว้ท้ามือนีเจ้าอย่างบูทึกนําไซมันจงดึงมันออกมาขัดเก่าและดึงมันออกมานําไซหรือภาษาอังกฤษที่เขาจะหมักเอินว่าแพทสันเนาะแมนย่างเดที่เขาสามารถทีลุกขึ้นมาและสามารถเฮ็ดมันได้โดยที่บ่มิใงไบังคับเขามีย่างแดที่เขาเห็ดค้างปาไว้แล้วเขาห่อที่จะตื่นเพื่อมาเห็ดมันอีกในมือต่อไปอันนั้นคือความปัถนาเนาะหรือว่าความสามารเรือเองเอินว่าผ่อนสวรรค์ และว,วิธีการที่ง่ายไปกว่านั้นเนาะเพื่อที่จะค้นหาความปัถนาหรือว่าความสามารถของเขานั้นก็คือเบิ่งวันเดือนปีเกิดของเขาว่าธาุเกิดของเขาเป็นยังหรือสินเกิดของเขาเป็นยังข้าพเจ้าได้เห็นวิดีโอปะไว้แล้วเนาะสำหรับผู้ใดที่ยักหูเนาะจากตัวเองไล่ขึ้นเนาะเพื่อที่จะเปิดประตูตอนหับเงินทองหรือว่าความโชคดีของตัวเองนั้นต้องกลับไปเบิง่งเป็นไปบ่รด้เลยเนาะที่เขาจะพู้จากตัวเอง แล้วเขาต้องการเงินทองหรือว่าความโชคดีให้กับให้เขามาห้าตัวเองอย่าลืมว่าเขาคือสิ่งที่มีชีวิตหนึ่งเดียวในโลกนี้เนาะที่สามารถดึงดูดสิ่งที่เขาต้องการเข้ามาได้โดยไซสความคิดของเขาโดยไซสพผ่อนสวรรค์โดยไซสคว,วามโดดเด่นของเฮาทุกอย่างที่เป็นของเขามันจะทึกดึงดูดเข้ามาขอเพียงแต่ว่าเขาเปิดประตูบานนั้นออกอันนี้คือประตูบานที่หนึ่ง บันนี้เฮามาเบิ่งประตูบานที่2องเมื่อเฮาเข้าใจถึง personal value เนาะแก่เกความสามารถหรือว่าผรนสวรรค์ของตัวเองเรื่องเฮาเอิ้นว่าคุณค่าของตัวเองนั้นแม่นยังแต่ละคนมีคุณค่าของตัวเองมีมีราคาในตัวเองเขาต้องเอาสิ่งนั้นออกมาค่ายเขาต้องเอาสิ่งนั้นออกมาสร้างเงินนั่นคือประตูบานแรกประตูบานที่2องคือความรู้และคอนเนคชั่นเมื่อแต่ละคนมีความโดดเด่นหรือว่ามีคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่จะวัดกันว่าคนคนได้มีราคาสูงกว่าไครนั้นก็คือความหูเนาะและก็ับคอนเน็กชันประตูบานที่ซ่องนี้ข้าพเจ้าข้อแบ่งเป็น่องอย่างคือความหูและคอนเน็กชันความหูคือสิ่งที่เหาต้องขัดเก่าผ่อนสวรรค์ของเหาให้ไปสู่จุดที่มันสูงขึ้นความหูไม่ถึงโอกาสไล่ไล่คนเข้าใจผิดว่าเป็นยังคอยคือบ่มีโอกาสคือกับคนอื่นเป็นยังคอยคือ บได้หับโอกาสคือกับคนอื่นเขาไม่้าข้อเว้าในทีนี้เนาะว่าจากประสบการณ์ของตัวเองเนาะในการคนห้าสูตรข้องความสําเร็จคนห้าสูตรข้องความร่ำรวยจนได้เอา,เอามานําใส่กับตัวเองการที่เรายักได้โอกาสได้หนึ่งเงินคือการที่เราต้องพัฒนาความู้ให้สูงขึ้นให้เลิกลงให้กวงออกเมื่อได้กระตามเี่ยวพัฒนาความู้เมื่อนั้นเราจะเปิดประตูสู่โอกาส ฉะนั้นประตูบานที่ซ่องนี่ถ้าว่าเขาพัฒนาความหูของเขาใดคือประตูที่เปิดสู่โอกาสและอันที่ซ่องมาคือคอนเน็กชันเมื่อเขามีความหูแล้วเขามีไอเดียบางครั้งน้องไล่ๆคนมักจะใส่ข้าออ้างที่ว่าคขอยมบูมีทินเขอก็ไมบูมีเงินที่จะเหตุตามไอเดียนั้นฉะนั้นนี่คือข้อที่ซ่องคือคอนเน็กชันเนาะเขาเชฟจังได้เพื่อให้ความหูของเขานี้ไป แมชเนาะหรือกว่าไปจับคู่กับคนที่มีเงินไปจับคู่กับคนที่มีความสามารถทีแตกต่างาาจากเขาแลหละเฮ็ดให้มันเกิดโปรเจกต์ project, หรือว่าเฮ็ดให้มันสร้างเงินได้นี่คือปัตตุบานที่ซองที่เราต้องมีความรูลและไปหาพาร์เนอร์หรือเอิ้นว่าคอนเนคชั่นให้ได้นาะการที่เขาคาดบางอย่างส่วนคนอื่นมีอีกบางอย่างนี่มันทอ่กำหนดไว้แล้วว่าการเี่ยวจะเห็นยางจากอย่างหนึ่งถ้าเฮ็ดคนเดียวนี่เฮ็ดได้ หนึ่งเขาจะเสียเวลาไล่สองเขาจะไปซาไล่รับฉะ,ะนั้นตามตำราก็จะบอกเลยว่าเมื่อเจ้าหู่อนสวรรค์ของตัวเองแล้วพัฒนามันาะส่งเสริมมันหรือว่า,าศึกษาเหียนหูมันและไปซอกห้าคนที่มีความสามารถที่แตกต่างจากเขาหรือเอื่นว่าคอนเนคชันที่จะช่วยเขาได้เติมเต็มเขาได้่อหรือเขาจะสามารถเติมเต็มกมับเจ้าจได้ ประตูบานที่ซ่องนีนเจดให้เหานี่ไปไหวไ่ขึ้นเถ้าเขามีขวามู้แต่เขาขาดเงินทินเขาก็ไปห้าคนที่มีเงินทินถ้าเขามีขวามู้ในด้านหนึ่งแต่เขาต้องการขวามู้อีกด้านหนึ่งก็ไปห้าพาร์ทเนอร์ที่มีขวามู้อีกด้านหนึ่งมาส่งเสริมกันฉะนั้นอันนี้คือข้อที่สองวันนี้เราไปเบิ่งประตูบานที่ซ้ำอุปนิไัยเนาะและเป้าหมยในการใช้ชีวิตอยู่ในประตูบานที่ซ้ำนี้การที่เขา จะเป็นคนคนหนึ่งที่น่าดึงดูดนะหรือว่าเอินว่าเป็นคนคนหนึ่งที่น่าหยกย่องการที่เราต้องมี attitude เนาะก็คืออุปนิสัยที่ดีหรือว่าเอินว่าไม่เสร็จที่ดีเนาะเขาต้องมีสิ่งเหล่านี้การที่คนมีอุปนิสัยที่ดีหรือว่าไม้เสร็จที่ดีเนะี่ยมันเกิดมาจากการที่เขามีวินัยที่ดีนะเนาะเขาหูว่าเมื่อเขาตั้งเป้าไม้แล้วเขาเฮ็ดมันทุกมือเขาจะขยับเข้าไกลเปล้าไม้นั้นไปทุกมือ สัาน,นการมีเป้าไหมในชีวิตนั้นคือการบ่งบอกว่าเห่าเริ่มหักตัวเองเหาเริ่มที่จะใส่ใจในชีวิตของตัวเองเขาเริ่มที่จะค้นหาหรือว่านำใส่ผ่อนสวรรค์ของตัวเองเพื่อที่จะพิสิทธิเป้าไหมที่เอาตังปะไว้สถานคนที่เริ่มมีอุปนิสัยหรือว่าเออมีไมยเสร็จมีเป้าหมในชีวิตนั้นคนคนนั้นจะเริ่มมีออร่าคนคนนั้นจะเริ่มน่าเสียเท่ มี energy มีพลังเบิ้องแนวได้ก็มีเสน่ห์นะฉะนั้นที่ในตัวนี้นี่ถ้าจะเบาไปก็คือ Mindset เ,เอยเนะวินัยเอยมีเป้าไม้ในชีวิตเอยสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งเดี่ยวตรงใดพัฒนามันเพราะว่าการที่เราหูจากผ่อนสวรรค์ของตัวเองมีความหูแล้วมีคอนเนคชันแล้วประตูบานที่ส้มคือเราต้องหูว่าเราจะเดินทางไปทางไดด้วยอุป,ปนิสัยแบบใด อุปนิสัยนี่มันเป็นคำที่กวางไลยเนาะซึ่งมันมีความเชื่อมีความต้องการมีไม้เซตที่ดีเนาะมีวิสัยทั์ที่ดีต่างๆอยู่ในนี้เหตุให้เกิดเป็นอุปนิสัยของคนคนหนึ่งที่น่าเลื่อมใสเนาะที่น่ายกย่องและเป็นอุปนิสัยที่จะได้เห่าก,ก้าวไปข้างหน้าสู่เป้าหมายคงเหา่าเนาะอันนี้คือประตูบานที่ซามลองเช็คเบื้องเราว่าในประตูเดี่ยวเปิดมาในซ่อมบานแล้วมีประตูบานได้เดียวย่ายำบานได้เปิดเนาะนั่นคือคือคือสิ่งที่ คิดกันเฮาบอกให้ไปสู้เงินทองหนะเลยความโศกดีถ้าบูได้ลองปฏิบัติตามนี้เนาะนับตั้งแต่การที่สามารถเปิดประตูบานทีหนึ่งได้โอกาสจะไหลเข้ามาจะมีคนยืนมือเข้ามาซวยจะมีคนยากได้ขามสามารถเนาะยากได้ผ่อนสวรรค์ของเขาเนาะจะมีคนสักส่วนไปอันนี้คือประตูบานทีหนึ่งประตูบานที่สอง การที่เฮายิ่งพัฒนาความหูยิ่งมีพาร์ทเนอร์หรือว่าคอนเนคชันที่ไล่ขึ้นเจนให้เฮานั้นเปิดสู่โอกาสที่บ่วจากัดบางครั้งเขามีไอเดียเพียงเล็กน้อยแต่กลับมีคนคนหนึ่งที่จะเหตให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงสามารถสร้างเงินไดเป็นธุรกิจใดก็เป็นไปได้เข้าสู่ประตูบานที่ซ้มยิ่งเหตให้เฮากลายเป็นคนที่มีเป้าหมในชีวิตจะเ็นให้เฮากลายเป็นผู้นําในมือหนึ่งหาะฉะนั้นตัวนี้นี่ เป็นประตูที่เมื่อเหาืยิงเปิดออกมาเรื่อยๆความโชคดีเงินทองจะไหลเข้ามาและทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนาะคือนิตัยที่ดีคือไม่เสร็จที่ดีคือความคิดที่เป็นบวกเนาะความคิดที่ดีฉะนั้นเมื่อเหงูพวกมเมล็ดตัวนี้ไว้ในหัวของเหาเนาะเหตให้มันเป็นนิตไซเมล็ดที่ดีตัวนี้จะเริ่มแตกหน่อออกผลคนเหาูนะคือกับธรรมศาสตร์ เขาสังเกตบิ่งว่าเขาเอาเม็ดข้าวเม็ดเดียวเนาะเม็ดข้าวเปลือกทิ่มลงในดินหดน้ำมันเม็ดข้าวตัวนี้จะเริมแตกนอออกเป็นใบใหญ่ขึ้นมาและให้มากพ่นอีกเป็นร้อยเป็นพันเม็ดเป็นห่วงเขาที่ส่วยงามนี่คือพลังของธรรมชาติที่หล่อที่จะสวยให้เห่านั้นเติบใหญ่หล่อที่จะสวยให้เห่านั้นออกมากออกพ่นก็ฉะนั้นนี่แหละคือคือธรรมชาต ที่คือพลหลับที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาและได้เอาไปนําใช้กับชีวิตของตัวเองแล้วเห็นว่ามันคือกับตําราที่เพิ่นเขียนไว้เป็นพันสองพันปีมาและมือนีนัะข้าพเจ้าก็ยักแบงปั่นมันให้กับหลยๆคนได้เข้าใจและเดินให้มันทึกถางเพื่อที่เฮาจะไปสู้เงินทองหรือว่าความโชคดีหรือว่าเหตุให้ชีวิตของเฮานั้นลางปลี่นนั่นเองเนาะเขาไปเบิ้งประตูบานที่สี่ เมื่อเขาเข้าใจผ่อนสวัรค์ของตัวเองศึกษาห้าความหูมีคอนเนคชันที่ดีแล้วเนาะการคัดเกาต,ตัวเองมีวินัยเอ่ยมีเป้าไมยในชีวิตเอ่ยมีไม้เซร็จที่ดีเอ่ยเนาะนำมาสู้เหาคิดเนาะหรือว่าซอกห้าโอกาสที่จะเติมเต็มความต้องการของคนอื่นอยู่ในทีนี้เนาะข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าจากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเนาะเมื่อเขาเริ่มพัฒนาตัวเองเมื่อเขาเริ่มมีความหูเมื่อเขาเริ่มมีเป้าไม้ โอกาสต่างๆจะไล่เข้ามาโอกาสนั้นหมยถึงยังไม่ถึงการเดี่ยวจะสามารถเติมเต,มต็มความต้องการของคนอื่นเรื่องเขาเอืนว่าข่มคิดหลิเลิมยากเหตุธุรกิจเรื่องเขาเอื่นว่าข่มคิดหลิเลิมเนาะที่เหา่อยากเหตุธุรกิจใดหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนไอเดียเนาะหรือว่าผนสวรรค์ของเขานั้นให้กลายเป็นสินค้าเนาะหรือว่าบริการอยู่ในปัตตุบนันดีซีนี้คือการเติมเต็มความต้องการของคนอื่นมันคือขั้นแรกเนาะของการที่เขาจะก้าวเข้าสู่การเหตุธุรกิจ เมื่อเขาสามารถแก้ไขบัญห้าให้กับคนคนหนึ่งหรือว่าแก้ไขบัญหาให้กับสังคมโดวยวิธีแก้ไขได้หนึ่งใดนั้นเขาเอนว่าธุรกิจบอกว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการเนาะแต่อันนี้เขาอย่างเอินว่าเป็น social value การให้คุณค่าแก่สังคมเนาะเขาสร้าง product หรือว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการได้หนึ่งออกมาตอบโจทย์สังคมอันนี้เอนว่า social value เขาจะได้หับพ้นตอบแทนกลับคืนมาก็คือเงินที่หลายๆคนหรือว่าลูกค้านํามาแลกเปลี่ยนกับสินค้าหรือบริการของเขาซันอยู่ในประตูตัวนี้นี่คือการที่เขาใช้ขู้ของเขามาตอบโจทย์สร้างคมว่าเขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการได้แดที่มาตอบโจทย์สร้างคมได้อันนี้คือขั้นแรกของการเหตุธุรกิจเมื่อเขาอยู่ในขั้นนี้ไปได้หลายอย่างหนึ่งเขาจะเริ่มมีเงินถึงน เขาจะเริ่มเห็นว่าโอกาสาต่างๆเริ่มไล่เข้ามา partner เอย c o n n e c t i o นเอยอื่น,น,เน,น,เนๆเนาะเริ่มเสื่อมต่อกันเป็น c o n n e c t ั o นที่ใหญ่ขึ้นเขาจะเริ่มยากเปิดประตูบานทีหะคือการลงทุนเมื่อเขาเริ่มเห็ดธุรกิจไปแล้วเขามีเงินทุนแล้วเขาเริ่มที่จะยักเอาเงินของเขานั้นไปลงทุนหรือว่าไปสร้างเป็นเครื่องมือได้หนึ่งไม่กว่าไปเฮ็ดธุรกิจที่ไล่กว่าหนึ่งธุรกิจต่อธุรกิจนี้สาเร็จแล้วยักเปิดธุรกิจที่สองยักเปิดธุรกิจที่สาม ลงทุนเนาะสร้างระบบเอาคนมาเห็ดเบียกให้เลื่อเอาเงินไปลงทุนกับบริษัททุงคนอื่นแล้วแต่เนาะอันนี้ตามความถนัดของไพมันฉะน,นั้นอยู่ในประตูบานที่5นี้คือประตูที่เขาจะเริ่มรีเวเรตเนาะเขาเอิ้นว่าโชโชรีเวเรตเขาจะเริ่มนําเอาจุดแข้งของเขาเนี่ไปทวีคูณโดยใช้เงินทุนของเขาโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาไปจ่อยกับคนอื่นให้ไลยขึ้นเพื่อที่จะ ให้มันทวีคูณออกมาเนาะการที่เขาเอาเงินลงไปลงทุนงเขาเอินว่าการลงทุนงด้วยเงินแต่ถ้าว่าเขาลงไปลิ้นเองกับคนอื่นเนาะไปบริหารซวยไปวางแผ่นซวยไปดําเนินการซวยเขาเอินว่าเขา,าเวลาเข้าไปลงทุนงเนาะฉะนั้นนี่คือประตูห้าบานที่เจดให้เขาพอที่จะปฏิปโตได้ว่าการที่เขาจะเปิดประตูสู่ความลลวร่ำรวยเนาะหรียกว่าเงินทองใดน,นั้นเขาต้องเหตุแบบใด เลนข่าพเิเชษข้อย้ำวันนี้คือการแบ่งปัน,นตามประสบการณ์ที่ตัวเองได้เหตุมาได้ปฏิบัติมาและข่าวพิเ้าเห็นว่านี่แหละมันคือบลูปินเนาะมันคือเส้นทางพิมพ์เคี้ยวที่บกว่าผูใ้ใดเนาะจะปฏิบัติกระซ้ามาที่จะไปสู่เป้าไม้ก็คือกเกษเซียนตัวเองเนาะบัวจะเป็นอิสรภาพทางด้านการเงินหรือเงินทองที่ผูใ้ใดกระต้องการเนาะในเป้าไม้ของชีวิตนั้นและนั้นเนาะคือประตูห้าบาน ข้าพเจ้าจะข้อสรุปรวมง่ายๆเนาะให้เข้าใจแต่ละบานให้ฟังเนาะประตูบานที่หนึ่งเราต้องผ่อนสวรรค์เนาะหรือว่าขามสมาธิของตัวเองหรือภาษาอังกฤษขาจเจ้ากว่า k no w your personal value เนาะก็คือต้องผ่อนสวรรค์ของตัวเองหูคุณค่าของตัวเองก่อนเนาะอันที่สองมาเมื่อหูแล้วว่าาถนัดเรื่องใดสมงมุดว่าเาเก่งเรื่องของว้าวเนาะเอาหูเราผ่อนสวรรค์ค่อยคือปาก คือการเบาคือการซ่อนคือการพรีเซนต์คือการอยู่หน้าใหม่คือการอยู่หน้ากองพัฒนามันแล้วเอาความหูนั้นไปจอยกับคนอื่นต่อพัฒนามันไปจอยกับคนที่ต้องการที่จะใช้ความหูในการออกหน้ากองใช้ความหูในการที่จะเบาใช้ความหูในการที่จะพรีเซนต์ไปจอยกับข้าเจ้ามันจะเกิดเป็นโปรเจกต์มันจะเกิดเป็นธุรกิจเนาะในต่อมาอันที่สางการที่เราจะไปเฮดเบียกหัวกับคนอื่นด้วยการที่เราจะไปถึงเป้าหม้นั้นวินัยต่อไม้เสร็จที่ดี การมีเป้าหม้ที่ชัดเจนว่าเขาจะไปทางใดนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่สําคัญเขาต้องมีเขาต้องพัฒนามันได้การที่เขามีอุปนิไัยหรือเป้าไหม้ในชีวิตที่ชัดเจนนั้นเขาจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดบางครั้งเขา่จำเป็นต้องไปห้ามแต่เมื่อเขาเอ่ยปากเบาบางสิ่งบางอย่างคนอื่นยากจะเหดเวียกห่วบเขาคนอื่นยากจะได้เขาไปห่วมโปรเจกต์นํำอันนี้มันเคยเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเนาะฉะนั้นข้าพเจ้าคิดว่าเมื่อเขาพัฒนาหรือเขาเริ่มเปิดประตูให้กับตัวเอง โอกาสต่างๆจะไล่เข้ามาประตูบานที่4การเติมเต็มความต้องการและความจําเป็นของสังคมในประตูบานนี้เนาะเมื่อเขาเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองสูงขึ้นเขาจะเริ่มที่จะยักเหตุธุรกิจบางอย่างเนาะเขาเอื่นว่าการเหตุธุรกิจคือการทิมขวมเหนแกตัวของตัวเองและเห็นแก่คนอื่นเนาะฉะนั้นประตูบานที่4ีนี่คือการเขาที่จะไปเติมเต็มความต้องการและความจาเป็นของคนอื่นโดยการสร้าง Product หรือว่า บริการเนาะสินค้าหรือบริการได้หนึ่งไปตอบโจทย์คนเ่านั้นเขาเอิ้นวาธุรกิจและเมื่อเขาเห็ดธุรกิจไปได้ในระดับหนึ่งเขาเริ่มมีเง er ินทุนเขาเริ่มมีเวลาไล่ขึ้นเนาะถ้าว่าธุรกิจนั้นเป็นระบบแล้วอยู่ตัวแล้วเขาก็จะเริ่มยักลงถึงในธุรกิจอันที่ซ่องในธุรกิจอันที่ซ้ำเนาะฉะนั้นอยู่ในตัวนี้เขาก็จะเห็นไล่ไล่คนเนาะเมื่อเหตุธุรกิจแล้วก็จะเริ่มมีธุรกิจที่ซ่องที่ซ้ำเนาะเหตุให้กระเจ้านั้นเริ่มที่จะ สามารถมีอิสรภาพทางด้านการเงินงมีเวลาไล่ขึนน้นเริ่มที่จะใช้ชีวิตตามใจของตัวเองและนั้นคือเป้าไม้สุดท้ายของไลายๆคนนะที่จะยากเห็ดย่งก,กระไดบบยากเห็ดย่งกระไดเขาเอินว่าอิสรภาพทางด้านการเงินและครับเราจะวางไว้ยอ,อยู่ในคลิปนี้จะให้ขมหูไลายๆคนหรือว่าเปิดเนาะไม้เสร็จของไลายๆคนให้เข้าใจว่าการเดียวเปิดประตูให้มันทึกบานตั้งแต่แรกนั้นจะให้เขานั้นไปสู่เป้าไม้ที่เราวางไว้อย่างแน่นอน ว่างวานนี้คงจะเป็นความหูเนาะสำหรับหลาๆๆคนแล้วก็เป็นสิ่งดีจะสวยหลายๆคนนั้นเดินทางให้มันทึกทางถ้าคลิปนี้เนาะให้ประโยชน์ก็จะลืมกด subscribe เนาะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราและจะบ่ได้พาดเนาะ,ะวิดีโอต่อไปของทางสองของพวกเรา